สวัสดีครับมิน อี วี Road Trip ครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็พาทุกคนมาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะก็แน่นอนว่าวันนี้เนี่ยเราอยากจะมาสำรวจจุดชาร์จในจังหวัดกาญกันนะครับว่าในปี สองห้าหกเจ็ด แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็ก่อนหนึ่งก็ต้องบอกเลยว่าจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกแห่งหนึ่งนะเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ค่อนข้างเป็นที่นิยมกันนะไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นะครับคือมันตั้งแต่สมัยอยุธยาและสมัยสงครามโลกครั้งที่สองอะไรตรงนี้เนี่ยแล้วก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติด้วยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบอุทยานน้ำตกมีเขื่อนมีลานกางเต็นท์อะไรพวกนี้นะฮะหรือจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะอย่างหมู่บ้านอีตองเหมืองปีล็อกสังขละบุรีอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็มีความน่าสนใจอยู่ไม่น้อยนะฮะรวมทั้งยังมีคาเฟ่แบบชิคๆคูลๆอะไรแบบดูวิวหลักล้านอะไรพวกนี้ด้วยก็เรียกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมกันพอสมควรเลยเหมือนกันนะครับแล้วก็แน่นอนว่าในโจทย์สำคัญของเราเนี่ยก็คือการมาเที่ยวในสถานที่ต่างๆในจังหวัดกาญจนบุรีแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราต้องเดินทางมาด้วยรถยนต์ อี วี มันจะมีความยากลำบากไหมนะครับแล้วก็หาที่ชาร์จยากไหมหรือว่าถ้าไปเช้าเย็นกลับแบบไม่ชาร์จเลยเนี่ยจะสามารถทำได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้นะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับที่เราจะมาเที่ยวเนี่ยเราก็ต้องมีการสำรวจจุดชาร์จกันก่อนนะก็สำหรับเนี่ยฮะถ้าเราเปิดแอป PlugShare ขึ้นมาเนี่ยในจังหวัดกาญจนบุรีเรียกว่าตอนนี้ถือว่ามีจุดชาร์จเพิ่มขึ้นอยู่พอสมควรเลยเหมือนกันนะฮะก็ถ้านับแบบในตัวเมืองเนี่ยก็คือตรงจุดนี้จุดนี้ แล้วก็ในช่วงที่จะออกไปทางพวกอุทยานอะไรก็จะมีอีกประมาณ สี่ห้า จุดอะไรพวกนี้เลยนะฮะก็เรียกว่าเพิ่มขึ้นมาพอสมควรแหละจากที่เคยมาในปีที่แล้วเนี่ยรู้สึกในเมืองเนี่ยจะมีจุดชาร์จอยู่เพียงแค่ห้าจุดเท่านั้นเองนะก็เรียกว่าปีนี้ก็ถือว่ามีจำนวนเพิ่มขึ้นนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปสำรวจจุดชาร์จในที่แรกกันนะครับ โอเคครับก็สำหรับที่แรกที่เรามาในวันนี้ก็คือโลตัสกาญจนบุรีนะฮะก็ข้างหลังก็คือนี่นะฮะเป็นตู้ของ Altervim นะครับก็จุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจนะเพราะว่านอกจากจะได้ชาร์จแล้วก็ยังสามารถแวะเดินในโลตัสตรงนั้นได้อีกนะจะกินข้าวทำอะไรก็สะดวกสบายนะฮะแล้วก็ถ้าเราดูนะในสถานะตรงนี้ก็คือเนี่ยจะเห็นว่ามีรถชาร์จอยู่หนึ่งคันนะฮะก็ตามนั้นจริงเลยก็ดู traffic ไม่ค่อยหนาแน่นนะฮะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะฮะก็เป็นวันที่คนน่าจะออกมาเที่ยวกันเยอะแต่ว่าตรงจุดจุดนี้ก็ยังไม่ได้มีคนชาร์จเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็นอกจากตู้ที่เป็น ดี ซี แล้วตรงนี้ก็ยังเป็นตู้ เอ ซี นะฮะก็เป็นกำลังไฟสามเฟสตรงนี้ก็สามารถมาชาร์จได้นะถ้าสำหรับคนที่คิดว่าอยากจะเดินหรือว่ากินข้าวอะไรที่โลตัสนานๆหน่อยก็ใช้เป็น เอ ซี ก็ได้นะฮะก็ตรงนี้มีที่จอดรถอยู่ถึง สี่ ช่องเลยนะฮะ ก็ค่อนข้างน่าแปลกใจเหมือนกันนะมีที่จอดอยู่สี่ช่องทั้งๆที่มีหัวชาร์จอยู่สามหัวก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็โลตัสใจดีนะจัดให้สำหรับรถ อี วี ถึงสี่ช่องเลยนะครับก็สำหรับ Lotus Outer Rim นะฮะตรงนี้ก็ถือว่าจะเป็นที่แรกเลยถ้าหากว่าเราเข้าตัวจังหวัดมาเนี่ยเข้าตรงอำเภอเมืองกาญเนี่ยก็จะเจออยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะฮะเป็นที่แรกก็สำหรับตรงจุดนี้ก็อย่างที่เห็นนะว่าเป็น ดี ซี สอง หัวจ่ายแล้วก็ เอ ซี หนึ่ง หัวจ่ายนะก็สำหรับ ดี ซี เนี่ยก็กำลังไฟเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลวัตต์ถ้าหารครึ่งก็คือเหลือเจ็ดสิบห้านั่นเองนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ถัดไปกันนะครับ ก็ตรงจุดนี้นะครับก็เป็นของ Elex by EGAT นะครับก็สำหรับตู้ตรงนี้เนี่ยก็คือจริงๆอ่ะสำหรับจังหวัดกาญจนบุรีก็เป็นตู้ที่ตั้งมานานแล้วแหละก็ตั้งแต่ปีที่แล้วถ้าใครได้มาเนี่ยก็จะเห็นตรงจุดนี้นะแล้วก็ส่วนใหญ่คนก็จะนิยมมาชาร์จกันนะเพราะว่าตู้เนี่ยให้กำลังไฟที่ค่อนข้างแรงนะก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลวัตต์นะฮะก็คือถ้าสมมุติว่าไม่มีใครชาร์จอยู่เนี่ยแล้วเราชาร์จอยู่หัวเดียวเนี่ยก็รับได้เต็มๆเลยคือถ้ารถคุณรับได้เกินแบบหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลวัตต์อยู่แล้วเนี่ยมันก็สามารถชาร์จได้เต็มๆเลยแต่ว่าถ้ามีใครมาชาร์จคู่กันก็จะต้องแบ่งกันหารครึ่งนะฮะก็เป็นคนละหกสิบกิโลวัตต์นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้มีคนชาร์จอยู่เลยนะตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ประมาณบ่ายโมงตรงพอดีนะฮะซึ่งก็ คนอาจจะไปเที่ยวกันอยู่แล้วขากลับก็อาจจะแวะชาร์จซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงเย็นๆเนี่ยอาจจะมีคนมาชาร์จกันแต่ว่าถ้าจะดูแล้วตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีนะฮะถือว่าถ้าสมมุติว่าใครที่มาเที่ยวแล้ว manage ดีๆเนี่ยก็อาจจะมาแวะชาร์จตรงนี้สักก่อนนะสักประมาณสิบห้านาทีนะเราก็เข้าไปรอไปกินกาแฟในร้านพันไทยอะไรตรงนี้ก่อนก็ได้นะฮะเราก็พอชาร์จเสร็จสิบห้านาทีก็มีแบตเหลือๆให้วิ่งเที่ยวได้ต่อนะครับ โอเคก็ยังไงเดี๋ยวเราไปดูที่ถัดไปกันนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็เป็นตู้ของ พี เอ Volta นะครับซึ่งก็อยู่ที่ปั๊มบางจากนะก็อยู่แถวๆตรงท่าล้อนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นตู้รุ่นเก่าอันนี้มีตั้งแต่ปีที่แล้วละอันนี้ก็จะเป็นตู้ ดี ซี เนี่ยกำลังไฟห้าสิบกิโลวัตต์นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าปริมาณรถที่ชาร์จก็คือมีรถชาร์จอยู่หนึ่งคันนะฮะก็เรียกว่า traffic ตรงนี้ก็ไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่คือมันจะเป็นทางออกจากตัวเมืองแล้วแหละใกล้ๆจะออกตัวเมืองแล้วแหละก็ถ้าหากว่ามี traffic เยอะๆก็อาจจะไปอยู่ในตัวเมืองมากกว่านะฮะคือเมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้เนี่ยที่ชาร์จจะค่อนข้างแน่นนะมีคนรอชาร์จอยู่ตลอดเลยแต่ว่าพอหลังจากที่หลายๆตู้เนี่ยเริ่มขึ้นแล้วเนี่ยคนก็อาจจะไปชาร์จกันในเมืองซะมากกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ถัดไปกันครับ ก็นี่นะครับเรามาอยู่ที่อีกสถานที่หนึ่งนั่นก็คือที่ ที เอ็ม เค Park กาญจนบุรีนะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีตู้ของ พี เอ Volta อยู่นะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นจุดใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาไม่นานเท่าไหร่แหละนะในช่วงนี้ก็เนื่องจากว่าอันนี้เป็นตู้รุ่นใหม่ของทาง พี เอ เลยนะฮะเป็นกำลังไฟเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลวัตต์นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยตู้รุ่นนี้ก็มีกระจายไปอยู่หลายที่แล้วนะฮะก็ถือว่าสถานที่นี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรามาจอดชาร์จตรงนี้เนี่ยเราสามารถแวะ ทำอะไรได้อีกเยอะเลยเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับ park ย่อยๆเลยนะฮะก็มีทั้ง shopping mall มีร้านอาหารนะฮะเป็น food garden อะไรพวกนี้นะฮะมีพิซซ่ามีปั้นคำหอมอะไรพวกนี้ร้านอาหารเยอะแยะเลยก็ลองแวะมาดูกันได้นะครับก็เรียกว่าเอ่อเป็น location ที่ดีมากๆนะสำหรับการมาเที่ยวกันนะครับถ้าไงเดี๋ยวเราไปดูที่ถัดไปกันครับ และนี่ก็เป็นตู้ชาร์จของ อี วี Station Plus นะฮะที่ปั๊มปตท.กาญจนบุรีนะฮะก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นที่ที่มีตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละนะฮะก็จะเป็นอยู่ทางฝั่งขาออกที่จะไปพวกเขื่อน ศรีนครินทร์อะไรพวกนี้นะก็สามารถผ่านตรงนี้ได้ก็คือใครที่จะไปเที่ยวทางนั้นเนี่ยก็สามารถแวะชาร์จตรงนี้ก่อนก็ได้ก็สำหรับตัวตู้นี้เองนะก็กำลังไฟอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลวัตต์แล้วก็ถ้าเราดูนะว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าไม่ค่อยมีคนชาร์จเท่าไหร่มีรถชาร์จอยู่หนึ่งคันแต่ว่าก็ตัว Booking นะฮะก็โล่งโจ้งเลยนะฮะก็ทั้งสองหัวเลยนะฮะที่ไม่มีคนมาจองชาร์จเลยนะก็เรียกว่าใครเนี่ยที่จะมาเที่ยวกาญจนบุรีแล้วต้องผ่านเส้นทางตรงนี้เนี่ยก็สามารถแบบดูเหมือนก็สามารถแวะเข้ามาชาร์จได้เลยนะก่อนที่จะไปยังพวกเขื่อนศรีนครินทร์อะไรพวกนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นตู้ อี วี Station Plus อีกที่หนึ่งนะฮะ ก็อยู่ที่ปั๊มปตท.ท่ามะขาม แล้วก็เรียกว่าตรงนี้อาจจะดูเหมือนกับมี traffic เยอะกว่านะ เพราะว่ามีรถจอดชาร์จอยู่ สอง คันตรงนี้นะฮะ เป็น Dolphin ทั้ง สอง คันเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอดูในสถานะ Booking เนี่ยก็ไม่ได้มีคน book นะฮะ ก็เนี่ยยังแบบ โล่งๆอยู่เลยนะฮะ แต่ก็เห็นเหมือนกันว่ามันน่าจะมีรถจอดชาร์จอยู่หนึ่งคัน ก็คือคันนั้นนะ เอ็ม จี โฟร์ คันนั้นนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเขาไม่รู้หรือเปล่าว่า ตรงฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันมีจุดชาร์จอีกจุดหนึ่งอยู่นะ แต่จริงๆเนี่ยก็น่าจะรู้นะฮะ เพราะว่า ในแอปพลิเคชันเนี่ยมันก็มีการแสดงสถานะอยู่นะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ถ้าเป็นการจอดรอก็รู้สึกว่าไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ แต่ว่าอาจจะจอดพักผ่อนอะไรอย่างนี้อยู่ก็ได้นะฮะ อันนี้ไม่รู้ แต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะว่าถ้าสมมติว่าในจุดชาร์จตรงนี้เนี่ยมันมีคนชาร์จอยู่ เราก็สามารถไปสถานที่ถัดไปได้ เพราะว่าในการเนี่ยมีจุดชาร์จเพิ่มขึ้นอยู่เยอะเลยนะครับ และตรงนี้ก็เป็น อี วี Station Plus อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ที่ Big C กาญจนบุรีนะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่นะ จากปีที่แล้วเนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยจะมีอยู่ สอง จุดก็คือปตท.กาญจนบุรี แล้วก็ปตท.ท่ามะขามนะ แต่ว่าตรงจุดนี้เนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เพิ่มเข้ามา ก็เท่ากับว่าตอนนี้ที่กาญจนบุรีในตัวเมือง เฉพาะในตัวเมืองนะ มี อี วี Station Plus เนี่ยอยู่ สาม จุดแล้ว แล้วก็ตรงนี้ traffic ก็ไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่เช่นกันนะ ก็คือเอ่อถ้าเราดูจากสถานะการจองชาร์จเนี่ยเรียกว่าตรงนี้เนี่ยโล่งมากเลยนะ ก็คือไม่มีคนมาจองชาร์จเลยนะ เมื่อกี้ก็มีคันสีขาวนะ ORA Good Cat คันสีขาวเมื่อสักครู่เนี่ยก็เพิ่ง walk in เข้ามานะ โดยไม่ต้องจองก็เรียกว่าตอนนี้เท่ากับว่าเฉพาะ อี วี Station Plus อย่างเดียวเนี่ยก็เป็นหกหัวจ่ายแล้วนะฮะ ไม่รวมที่เป็น เอ ซี อีก สอง หัวจ่ายนะฮะ สำหรับมันจะมีที่นี่แล้วก็ที่ปตท.กาญจนบุรีอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็นอกจาก สาม ที่ที่เป็น อี วี Station Plus ตรงนี้นะฮะ ก็ของเขาเนี่ยยังมีอีก สี่ ที่ที่ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะฮะ ก็คือจะมีทางฝั่งที่ออกไปทางไฮเวย์นะ ก็จะมีอีกที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นปตท.บายพาสเมืองกาญนะครับ ก็จะเป็นแบบเส้นรอบนอกตัวเมืองแล้วก็จะมีปตท.วังสารพีนะฮะ ส่วนเส้นที่วิ่งมาจากกรุงเทพเนี่ยก็จะมีอย่างปตท.ท่าม่วง แล้วก็ขยับมาอีกหน่อยเนี่ยก็จะมีปตท.ท่าล้อนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่า อี วี Station Plus ในจังหวัดกาญเนี่ยก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดประมาณสักเจ็ดที่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากๆ แล้วก็นอกจากที่ อี วี Station Plus แล้วเนี่ยก็ยังมีที่อื่นๆอีกนะฮะ ที่เราผ่านมันไปแล้วก็อย่างเช่นตัวโลตัสกาญจนบุรีที่มีตู้ชาร์จของ Outer Web อยู่นะฮะ แล้วก็ ที เอ็ม เค Park ที่มีตู้ของ พี เอ Volta หรือ พี ที บ้านใต้นะที่มีตู้ของ Elexa อยู่ แล้วก็มีบางจากนะก็มี พี เอ อันนี้เป็นตู้เก่านะกำลังไฟอยู่ ห้าสิบ กิโลวัตต์นะ ก็เรียกว่ารวมๆกันเนี่ยแค่นับเฉพาะในตัวเมืองอย่างเดียวก็มีอยู่ เจ็ด แห่งนะ ก็จะเป็นหัว ดี ซี Fast Charge อยู่รวมกันทั้งหมดเนี่ยประมาณ สิบสี่ หัวแล้วเฉพาะแค่ในตัวเมืองนะ อันนี้ยังไม่รวม Tesla Supercharge ที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูเป็นที่สุดท้ายนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรบินสันกาญจนบุรีแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีจุดชาร์จของนี่นะครับ Tesla Supercharger นั่นเองนะ ก็ทั้งหมดเนี่ยเป็น ดี ซี กำลังไฟ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์เนี่ยทั้งหมด สี่ หัวจ่าย แล้วก็ข้างๆตรงนี้นะฮะ ก็ยังมีเป็น เอ ซี ด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ย เอ ซี ชาร์จฟรี ก็มี เอ ซี อยู่ หนึ่ง หัวนะครับก็สำหรับ Supercharger ตรงนี้ก็ถือว่า location ค่อนข้างใช้ได้นะ เนื่องจากว่าจะอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็คือเป็นถนนไฮเวย์นะฮะ เลี่ยงเมืองกาญมานะฮะ ก็ สำหรับใครที่มาจากทางด่วนมอเตอร์เวย์อะไรก็สามารถลงตรงนี้แล้วก็วิ่งต่อมาอีกสักระยะหนึ่งนะก็จะมาถึงตรงจุดนี้ได้ไม่ยากนะโดยที่ไม่ต้องเข้าไปรถติดในตัวเมืองนะครับ โอเคก็จุดนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายที่เรามาดูกันนะก็คือ Tesla Supercharge ที่โรบินสันกาญจนบุรีนั่นเองนะฮะทีนี้เราก็มาสรุปกันนะฮะว่าจากจำนวนจุดชาร์จที่เราไปดูเนี่ยก็ถ้านับรวมทั้งหมดเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ แปดถึงเก้า จุดเลยนะฮะแบ่งออกเป็นนะก็คือเป็น อี วี Station Plus เนี่ยในตัวเมืองเนี่ยมีอยู่ สาม จุด แล้วก็ตรงเส้น Bypass เนี่ยก็จะมีอีก หนึ่ง ที่นะครับก็รวมกันเป็น สี่ ที่ แล้วก็ พี เอ Volta เนี่ยมีอยู่ สอง ที่นะครับ Elexa นะที่ปั๊ม พี ที บ้านใต้เนี่ยก็มีอยู่ หนึ่ง ที่ แล้วก็ที่ Lotus มี Outer Rim อีกอยู่ หนึ่ง ที่นะ รวมทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ด้วยกันอยู่ แปด จุดเป็นหัวจ่ายแบบ ดี ซี Fast Charge เนี่ยทั้งหมดจุดละ สอง หัว ซึ่งรวมๆกันแล้วก็เท่ากับ สิบหก หัวจ่ายเลยนะครับ แล้วก็มาบวกกับที่ Tesla อีก หนึ่ง ที่ตรงนี้นะฮะก็อีก หนึ่ง สถานีเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน สี่ หัวจ่าย รวมเท่ากับทั้งหมดแล้วจะมีถึง ยี่สิบ หัวจ่ายเลยนะฮะอันนี้ยังไม่รวมรอบนอกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าในตัวเมืองกาญเนี่ยก็มีจุดชาร์จที่ค่อนข้างครอบคลุมแล้วก็เยอะมากนะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครใช้รถยนต์ อี วี เนี่ยก็น่าจะเป็นที่สบายใจได้นะว่าการที่เรามาเที่ยวเมืองกาญไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวธรรมชาติอุทยาน หรือว่ามาคาเฟ่ชิคชิคคูคูไปเช้าเย็นกลับอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถมั่นใจได้ว่าเราจะมีที่ชาร์จให้เราสามารถชาร์จรถได้แน่นอน ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดที่ดีมากๆของเมืองกาญนะครับ แต่ก็อาจจะมีข้อเสียอยู่นิดนึงที่ว่าในแต่ละจุดที่มันมีจุดชาร์จเนี่ยมันจะมีแค่แบบตู้เดียวสองหัวจ่ายเท่านั้น คือมันไม่เหมือนกับหัวหินที่เพิ่งไปมาเนี่ยมันมีเป็นสถานีเลย ซึ่งแบบว่าสถานีเนี่ยแปดหัวจ่ายอย่างเงี้ย คือมันทำให้คนที่ขับรถเข้าไป walk in เข้าไป มันก็จะค่อนข้างมีความมั่นใจมากกว่าว่าไปถึงแล้วเนี่ยจะสามารถชาร์จได้แน่นอน แต่พอมันเป็นแบบสองหัวจ่ายอย่างเงี้ย พอเข้าไปปุ๊บ เออ มันอาจจะมีรถที่จอดชาร์จอยู่สองคัน ทำให้เราแบบ เออ ถ้าไม่อยากรอเราก็ต้องขับไปในจุดถัดไปนะ อย่างเช่นแบบที่ปั๊มปตทกาญจนบุรี เออ ถ้าไปแล้วมันเต็มอยู่ เราก็ต้องข้ามมาฝั่งตรงข้าม ก็คือปตทท่ามะขาม ซึ่งถ้ามันเต็มอีกเราก็อาจจะต้องขยับไปในที่ถัดไป อย่างเช่นที่เราไปที่บิ๊กซีกาญจนบุรีเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันก็มีคนเข้ามาชาร์จทั้งสองหัวเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจะเข้ามาชาร์จอีกหนึ่งคันตรงนั้นเนี่ยก็ต้องรอคิว หรือไม่ก็ต้องไปที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นข้อเสียสักเล็กน้อยสำหรับตรงนี้นะครับ แต่ส่วนสำหรับคนที่ใช้รถ Tesla ก็แน่นอนว่ามันมีทางเลือกอยู่แล้ว นั่นก็คือมาที่ Tesla Supercharge ที่โรบินสันกาญจนบุรี ก็อย่างภาพที่เราเห็นกันในตอนนี้นะ ก็คือมีรถจอดชาร์จอยู่ สอง คันนะ แล้วก็มีอีก สอง หัวจ่ายที่ว่างอยู่รวมทั้งหัว เอ ซี ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของการเดินทางนะครับ จริงๆถามว่าคนที่จะมาเที่ยวกาญจนบุรีเนี่ยโอเคอย่างหนึ่งเนี่ยเราอาจจะรู้ละว่าการมาด้วยรถ อี วี เนี่ยมันไม่น่ากังวลแล้ว เพราะว่าเรามีจุดชาร์จอยู่เยอะมากนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรามาแบบไปเช้าเย็นกลับเนี่ยมันจะต้องชาร์จหรือเปล่านะฮะ อันนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการ manage การเดินทางของเรานะฮะ อย่างสำหรับตัวผมเองเนี่ยขับรถมาเนื่องจากผมอยู่ทางโซนตะวันตกของกรุงเทพนะก็คือในโซนของบางแค ซึ่งก็ขับรถมาตรงนี้เนี่ยเป็นระยะทางก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่ากิโลเมตรนะ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะฮะที่มาถึงตัวเมืองนะแล้วก็ขับวนไปวนมาอะไรในเมืองอยู่อาจจะประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตร แล้วก็ถ้าเราตั้งแผนที่กลับบ้านไปเนี่ยมันก็ระยะทางอีกประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะดังนั้นก็จะเห็นว่ารวมๆแล้วเนี่ยของผมเดินทางไม่ถึง สามร้อย กิโลด้วยซ้ำไปนะฮะซึ่งถ้าดูจากแบตเตอรี่ของรถคันนี้เนี่ยมันวิ่งชาร์จหนึ่งเนี่ยได้ประมาณสัก ห้าร้อย ดังนั้นเนี่ยก็จริงๆจุดชาร์จก็แทบไม่มีความจำเป็นเลยก็ว่าได้นะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นรถที่มีแบตเตอรี่ขนาดเล็กหน่อยเนี่ยอาจจะประมาณสัก สามร้อย สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยเราก็อาจจะมีการแวะชาร์จสักทีหนึ่งซึ่งก็ตรงนี้ก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้ว เพราะว่าที่ชาร์จมันเยอะมากนะสำหรับในตอนนี้ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกนะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการ manage การเดินทางของเรานะครับ ส่วนใครที่ต้องการเดินทางไปต่อนะ ไม่ใช่แค่ตัวเมืองกาญจนบุรีนะฮะต้องการไปต่อถึงแบบอย่างเขื่อนศรีนครินทร์ไปสังขละบุรี หรือไปหมู่บ้านอีต่องอะไรตรงนี้เนี่ยมันอาจจะต้องมีการวางแผนที่เพิ่มขึ้นนะเนื่องจากว่าถึงแม้ในตัวเมืองกาญจะมีจุดชาร์จเยอะ แต่ในที่ห่างไกลออกไปเนี่ยจุดชาร์จยังถือว่าค่อนข้างน้อยมากๆนะฮะตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะต้อง manage ระยะทางดีๆ อย่างถ้าเราไปเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยจะวิ่งจากตรงนี้ไปอีกก็ประมาณสักเจ็ดสิบ กว่ากิโลเมตรนะดังนั้นก็อาจจะต้องมีการชาร์จก่อนสักนิดนึงนะก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น แต่ว่าอันนี้อาจจะสบายใจได้หน่อย เพราะว่าก็จะมีจุดชาร์จอยู่ที่หนึ่งนะที่ Lake Heaven Resort ที่อยู่บนเขื่อนศรีนครินทร์นะเป็นของ อี เอ Anywhere แต่ถ้าใครต้องการจะไปไกลกว่านั้น อย่างเช่นไปสังขละบุรีก็มันจะวิ่งไปในระยะทางที่ไกลมากขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะอีกประมาณสัก สองร้อย กว่ากิโลเมตรเลยนะจากตัวเมืองกาญที่อยู่ตรงนี้นะฮะดังนั้นเนี่ยจุดชาร์จจุดถัดไปที่เราจะต้องไปชาร์จนั่นก็คือปตทสาขาทองผาภูมิ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมี ดี ซี Fast Charge อยู่แค่ สอง หัวใจเท่านั้นเอง ดังนั้นก็เอ่อเรียกว่าการไปที่ไกลๆตรงนั้นยังถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างท้าทาย แล้วมันยากขึ้นด้วยตรงที่ว่าการที่เราจะขึ้นไปตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นการขับขึ้นเขา ซึ่งเราจะใช้ไฟฟ้ามากขึ้น อาจจะชาร์จไปถึงแบบ เก้ สิบเปอร์เซ็นต์เลยถ้าเรามีเวลาเพียงพอนะฮะแล้วเราก็ค่อยขับขึ้นไปบนนั้นนะฮะอย่างสังขละบุรีเนี่ยก็จะมีจุดชาร์จอยู่ที่เดียวเองนะเป็น พี เอ Volta เนี่ยซึ่งมีกำลังไฟเพียงแค่ ยี่สิบห้า กิโลวัตต์ ดังนั้นมันก็อาจจะยากสักนิดนึงนะสำหรับถ้าหากว่าเราอยากจะไปชาร์จตรงจุดจุดนั้น หรือถ้าเป็นหมู่บ้านอีต่องเนี่ยก็ไม่มีจุดชาร์จ ดี ซี เลยแม้แต่ที่เดียวนะครับ ดังนั้นก็ถือว่าค่อนข้างท้าทายมากถ้าหากเราจะไปเที่ยวตรงนั้นนะครับก็สำหรับการสำรวจจุดชาร์จในเมืองกาญก็คงมีเพียงเท่านี้นะฮะก็ยังไงซะการเดินทางด้วยรถยนต์ อี วี ตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็กำลังค่อยๆไปในทิศทางที่ดีขึ้นแหละนะเพราะว่าทางผู้ประกอบการเองเนี่ยเขาก็มีการเพิ่มจุดชาร์จเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะอนาคตเราก็จะเห็นบางสถานที่เนี่ยที่อาจจะเป็นสถานีที่เป็นตู้ชาร์จล้วนๆนะอาจจะประมาณ แปด หัวจ่าย สิบ หัวจ่ายอะไรตรงนี้เนี่ยก็เดี๋ยวก็รอดูกันต่อไปนะฮะยังไงการพัฒนาเนี่ยมันก็มาในทางนี้อยู่แล้วแหละนะฮะเราปฏิเสธไม่ได้แล้วว่ารถ อี วี เนี่ยมันเริ่มมีจำนวนคนที่ใช้เนี่ยเพิ่มขึ้นและมีแนวโน้มที่ยังเพิ่มขึ้นต่อไปนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามและยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ